สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราทุกคนในวันพุธที่ สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อธิษฐานขอพระเจ้าเปิดใจและตาของเราที่เราจะอ่าน และพร้อมที่จะรับถ้อยคำพระวจนะของพระองค์เข้ามาในชีวิตของพวกเรา วันนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นอีกบทหนึ่งใน สิบห้า บทที่พวกยิวใช้ร้อง ขณะที่เขาเดินทางขึ้นไป นมัสการพระเจ้า ที่กรุงเยรูซาเล็ม หนึ่งใน สิบห้า บทนี้ซึ่งแต่ละบทก็มี หัวข้อ และก็การเน้นที่แตกต่าง วันนี้พูดถึงเรื่องศัตรูของข้าพเจ้า หรือพวกเขาข่มเหงข้าพเจ้า คำว่า พวกเขานี้หมายถึงผู้เขียนใช้ตัวแทนของ อิสราเอล นะครับ ข่มเหง นั่นก็คือถ้า เรามาดูตลอดประวัติศาสตร์ของอิสราเอลหลังจากที่ เขาได้เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน เขาก็ถูกชาวคานาอันข่มเหง ถูกพวกคนฟิลิสเตียข่มเหง ถูกคนเอโดมลุกลานข่มเหง ถูกโมอับอัมโมน มาถึง ประเทศอัสซีเรีย และตลอดจนสุดท้ายก็เป็นบาบิโลนกวาดเขาไปเป็นเชลย มีเดียเปอร์เซีย กรีก และโรมัน และไล่มาตลอด นะครับ จนกระทั่ง ฮิตเลอร์ นะก็ข่มเหงและฆ่าพวกยิว และตลอดจนปัจจุบันนี้ชาวปาเลสไตน์ ทั้งหมดเหล่านี้นั้นเป็นภาพที่บรรยาย นะครับ พูดถึงสภาพที่ พวกยิว นะได้ถูกกระทำจากศัตรูของพวกเขา ทำไมต้องเป็นพวกยิวด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่ายิวเป็นชนชาติของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเลือก และเป็นชนชาติที่พระเจ้า ให้พระมาสีหาได้มาทำไมครับมาประสูติในโลกนี้ ผมแบ่งหัวข้อ ในท่ามกลางที่พวกยิวถูกข่มเหงอย่างหนัก ถ้าเราสังเกตดูในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง อย่างหนัก ตั้งแต่ยังหนุ่มๆมา ตั้งแต่เริ่มต้นของ การที่เขาเองกลับมานะครับ ในประเทศ ในดินแดนจากการเป็นทาสในอียิปต์ในแผ่นดินแผ่นดินแห่งพันธสัญญา ให้ข้อคิดสี่ข้อคิดคือพระยาเวห์ปกป้องข้าพเจ้า สอง พระยาเวห์ทำลายเครื่องจำจองจากข้าพเจ้า สาม พระยาเวห์ทรงลงโทษศัตรูของข้าพเจ้า สี่ พระยาเวห์ทรงอวยพรข้าพเจ้า ให้เรามาดูนะครับ ข่มเหงอย่างหนัก ผมเองให้ข้อคิดกับพวกเราในการนำไปใช้นะครับ ใครคือศัตรู ที่ข่มเหงชีวิตของพวกเรา เราไม่รู้คนที่ตอบได้ นะครับ นั่นก็คือ ตัวของเราเอง อะไร ปัจจุบันนี้ที่เป็นเหมือนศัตรูนะครับ ที่คอยข่มเหงกดขี่ นะครับ ทำร้าย นะชีวิตของพวกเรา อาจจะไม่ใช่เป็นคน นะครับ อาจจะเป็นปัญหาต่างๆ หรืออาจจะเป็นสุขภาพร่างกาย หรือ อาจจะเป็น นะครับ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่รบกวนจิตใจของพวกเรา ทำให้ใจของเรานั้น ทุกข์ใจ นะครับ เอ่อ แต่ก็ยังเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ อะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้ ความข่มเหงความทุกข์ยากลำบากนั้นไม่สามารถทำให้เรา หรือทอดทิ้ง ทำให้เราต้องทอดทิ้งความเชื่อของเราที่มีอยู่ในพระเจ้า เรา จำได้คำพูดที่เปาโลพูดบอกว่าแม้ว่าความตาย การกันดารอาหาร การอดอยาก การข่มเหง แล้วก็ ภัยต่างๆก็ไม่สามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าได้ ผมหนุนใจพวกเราทุกคนครับ ชีวิตของเรา เมื่อเราเผชิญ นะครับ อุปสรรคปัญหาความทุกข์ลำบาก แต่เราสามารถเอาชนะ นะครับ ความทุกข์ปัญหานั้นได้ ไม่ใช่เพราะตัวเรา นะ แต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงช่วยเราอยู่กับเรา และ ประทานกำลังให้กับพวกเรา นะครับ ทุกครั้งที่เราร้อง ทูลขอออกพระนามของพระองค์ ข้อคิดประการที่สองอยู่ในข้อที่สี่ครับ พระยาเวห์ชอบธรรม พระองค์ทรงทำลายเครื่องจำจองของคนอธรรมจากตัวข้าพเจ้า เครื่องจำจองนี้หมายถึงอะไร อะไรครับคือเครื่องจำจอง ชีวิตของเรา ไม่มีใครรู้ นะครับ อาจจะเป็น สันดานบาปของเราบางอย่าง นิสัย นะบาปของเราที่เราเอง แพ้ไม่มีกำลังที่จะมาชนะมัน หรืออาจจะเป็น อารมณ์ ของเรา หรืออาจจะเป็น เรื่องบางอย่าง ในชีวิตของพวกเรา ซึ่งแต่ละที่คอยจำจองพันธนาการ ทำให้เราขาดเสรีภาพ ทำให้เราขาดความสุข ทำให้เราขาด ความสัมพันธ์ของเราที่ดีต่อพระเจ้า เราน่าจะนั่งลงคิดสำรวจดู แล้ว อธิษฐานขอพระเจ้าทรงทำลาย เครื่องจำจองนั้น ที่พันธนาการชีวิตของเราไว้ นะครับ อันนี้เป็นข้อคิดที่นำไปใช้ นะในวันนี้ จากข้อนี้ ข้อคิดสุดท้ายในข้อที่แปดบอกว่าคน ทั้งคนที่ผ่านไป ไม่ไปไม่พูดว่าขอพระยาเวห์อวยพรท่านทั้งหลายเราจะอวยพรท่านในพระนามของ พระยาเวห์ พระเจ้าจะทรงอวยพรเรา นะครับผมหนุนใจพวกเราทุกๆคนในท่ามกลางชีวิต ที่การเป็นคริสเตียนที่เราดำเนินชีวิตอยู่ ให้เรามั่นใจ ให้เรา มั่นคงหนักแน่น วางใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเรา โดยเฉพาะในท่ามกลางศัตรูและปัญหา พระเจ้าจะอวยพรเรา และไม่เพียงแต่นั้นพระเจ้าจะอวยพร การงานของเรา อวยพร สุขภาพของเรา พระองค์จะอวยพร ลูกหลานของเรา และครอบครัวของพวกเรา ข้อคิดที่ดีที่เรานำไปใช้ในที่นี้ในตอนประโยคสุดท้ายเราอวยพรท่านในพระนามพระยาเวห์ เราต้องใช้พระนามของพระยาเวห์นั้นในการอวยพรกันและกัน อันนั้นเป็นวัฒนธรรมที่ดีที่คริสเตียนเมื่อเจอกัน เราจะขอคำ พรหรือคำอวยพรให้แก่กันและกันโดยใช้ พระนามของ พระยาเวห์เพราะพระนามของพระองค์นั้นเป็นพระนามที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระนามที่บริสุทธิ์ และเป็นพระนามที่ทรงฤทธิ์อำนาจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเรา และถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้ที่เราได้เรียนรู้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า